ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการส่งของจากที่ญี่ปุ่นกลับไปที่ประเทศไทยนะครับแน่นอนว่าในปัจจุบันคนที่จะมาเรียนหรือว่าอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นระยะยาวเนี่ยการเดินทางกลับไปที่ประเทศไทยก็อาจจะไม่ได้ทำได้บ่อยนักเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเรายังสามารถที่จะส่งพัสดุส่งสิ่งของกลับไปให้คนที่อยู่ประเทศไทยได้อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะเป็นพัสดุเขาเรียกว่าอะไรเป็นจดหมายโดยทั่วไปหรือว่าจะเป็นของอะไรอย่างนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการของทางไปรษณีย์ของที่ประเทศญี่ปุ่นได้ตามปกติเลยนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์โคโรนาไวรัสในปัจจุบันแต่ว่าก็ยังสามารถส่งได้อยู่นะครับการขนส่งเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่4รูปแบบหลักๆนะครับก็คือ1ก็คือทางเรือนะครับอันที่2ก็คือทางอากาศโดยแบบปกติหรือว่า SAL นะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยก็จะเป็นทางอากาศแล้วก็อันที่4ก็จะเป็น EMS นะครับเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละแบบจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยมันจะมีช่องทางแบบที่เป็นการส่งเป็นพัสดุย่อยหรือว่าแบบประหยัดสุดๆนะครับพัสดุย่อยหรือว่า small package นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ย มันสามารถที่จะลดราคาค่าส่งจากแบบธรรมดาเนี่ยประมาณเศษ1/4เลยก็คือแบบ เรียกว่าถูกครับ1ใน4เลยนะคราวนี้ลักษณะของการที่จะเป็นพัสดุย่อยได้เนี่ยมันจะต้องน้ำหนักไม่เกิน2กิโลกรัมนะครับพัสดุนั้นจะต้องหนักไม่เกิน2กิโลกรัมแล้วก็ความยาวมีความยาวไม่เกิน60เซนติเมตรและมีความกว้างบวกความยาวบวกความสูงรวมกันต้องไม่เกิน90เซนติเมตรนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะส่งเป็นลักษณะของพัสดุย่อยในราคาที่ถูกสุดๆได้แล้วนะครับก็จะสามารถจัดส่งได้ทั้งทางเรือทางอากาศแล้วก็รูปแบบหรือรูปแบบ SAL นะครับแต่ว่า ไม่สามารถที่จะส่งแบบ EMS ได้นะครับคราวนี้เรามาดูการเทียบราคากันสักหน่อยดีกว่าถ้าทางเรือนะครับก็จะเป็นช่องทางที่ต้องใช้ระยะเวลายาวนานสักนิดหนึ่งนะครับใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนพัสดุนั้นถึงจะไปถึงที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ค่าพัสดุแบบธรรมดาถ้าหากว่าในน้ำหนัก100กรัมนะครับค่าจัดส่งทางเรือจะประมาณ 1,700 เยนแต่ถ้าหากว่าเป็นพัสดุย่อยแบบที่หนุ่ยบอกไปแล้วมันจะประหยัดลงไปเลยนะครับเหลือราคาที่430 เยนในค่าส่งตรงนั้นนะครับ อันต่อมานะครับ SAL นะครับ SAL หรือว่าทางอากาศแบบชั้นประหยัดนะครับทางอากาศแบบชั้นประหยัดเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการจัดส่งจากประเทศไทย จากประเทศญี่ปุ่นไปถึงประเทศไทยเนี่ยประมาณ3สัปดาห์นะครับค่าจัดส่ง100กรัมแบบธรรมดาเนี่ย 2,200 เยนนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นค่าจัดส่งแบบพัสดุย่อยจะเป็นราคา480 เยนเห็นไหมครับทุกคนราคามันค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยนะครับ 2,200 เยนทางเรือ 1,700 SAL 2,200 เยนดูแล้วเป็นราคาเป็นไงครับก็มันก็ SAL ก็น่าจะมีความน่าสนใจกว่านะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราไปดูอันต่อไปกันนะครับ ถ้าหากว่าทางอากาศนะครับ ใช้เวลาประมาณ 7 วัน อันนี้คือแบบโดยปกติเลยนะ ทางอากาศโดยปกติเนี่ยใช้เวลา 7 วัน ตัวอย่างตัวค่าจัดส่งพัสดุแบบธรรมดา 100 กรัมนะครับ จะใช้ราคา 2,100 เยน ซึ่ง 2,100 เยนตัวเนี้ยถูกกว่าแบบ SAL อีกนะครับ 100 เยนเลยนะ ถูกกว่าใช้เวลาสั้นกว่า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครจะจัดส่งแบบพัสดุอะไรประมาณนี้หนุ่ยก็แนะนำว่าจะส่งแบบ Airmail เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี แล้วก็ ถ้าหากว่าส่งเป็นพัสดุย่อย 100 กรัมนะครับ ก็จะเป็น 750 เยนครับ ในส่วนของ EMS นะครับ EMS นี่ก็จะเป็นแบบเร่งด่วนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะไปถึงที่ประเทศไทย 3 วันนะครับ ในระยะเวลา 3 วันเนี่ยจะถึงประเทศไทย แล้วก็ค่าจัดส่งพัสดุแบบธรรมดานะครับ ก็จะเป็น 1,400 เยนสำหรับพัสดุน้ำหนัก 100 กรัม แล้วก็ถ้าหากว่าจัดส่งเป็นพัสดุย่อยเนี่ยจะไม่มีนะครับในรูปแบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ 1,400 เยน EMS ก็จะถือว่าถูกที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับทางAirmail หรือว่า SAL นะครับ คราวนี้ ถ้าหากว่าเรามาดูในรายละเอียดเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดแบบเขาเรียกว่าอะไรน้ำหนัก 10 กิโลกรัมขึ้นไปอะไรประมาณนี้อีกนะครับ มันก็แล้วแต่ในรูปแบบของแต่ละคน ไอ้ที่หนุ่ยยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันจะเป็นลักษณะ 100 กรัม ก็คือแบบของที่เบามากๆนะครับ ถ้าหากว่าของเบามากๆเนี่ย ก็แนะนำว่าส่งแบบ EMS นะครับ ก็สามารถที่จะไปถึงได้ด้วยความรวดเร็ว แต่ว่าถ้าหากว่ามีน้ำหนักหน่อยนะครับ อย่างเช่นตำราเนี่ย ตำราเนี่ย อย่างเนี้ยหนุ่ยเคยซื้อตำราให้รุ่นน้องนะครับ น่าจะ 2 เล่มนะ แล้วคราวนี้น้ำหนักมันรวมกันก็จะประมาณ 1 กิโลกรัมพอดีนะครับ มันก็ ใช้ ราคา หนุ่ยจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็แพงอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าพอถึงตอนนั้นเนี่ย อย่างที่หนุ่ยบอกนะครับ ถ้าเทียบแค่ 100 กรัมทางอากาศกับทาง EMS เนี่ย EMS ถูกกว่า แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นอะไรที่น้ำหนักมากขึ้นมาเนี่ย มันก็จะคำนวณใหม่นะครับ ทางอากาศจะถูกกว่าแบบ EMS แล้วแบบนี้ ถ้าหากว่าเรารอได้นะ ใช้เวลา 7 วัน หรือว่าอาจจะบวกไปมากกว่านั้นในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย นิดนึง อาจจะบวกเพิ่มเข้าไปนิดนึงเนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร ราคามันจะถูกกว่านะครับ ทั้งนี้การเช็คราคาเราก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของทาง ไปรษณีย์ญี่ปุ่นได้เลยนะครับ www.post.go www.japanpost.jp นะครับ แล้วก็เข้าไปดูในภาษาอังกฤษอะไรต่างๆนะครับ เขาก็จะมี service บริการให้สำหรับทุกคนในการที่จะประเมินว่าสิ่งของพัสดุที่เราอยากจะจัดส่งไปที่ประเทศไทยนั้นมันราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เมื่อได้รู้ราคาประมาณนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ลองเทียบกับราคาการส่งพัสดุจากที่ไทยมาที่ญี่ปุ่นหรือคิดว่าที่ญี่ปุ่นกับไทยน่าจะมีราคาถูกกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้หนุ่ยก็เคยส่งที่เป็นเอกสารสมัครทุนรัฐบาลญี่ปุ่นสมัยก่อนก็แพงพอสมควรแล้วนะเป็นพันกว่าบาทเหมือนกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะจัดส่งสิ่งของกลับไปที่ประเทศไทยครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ